มาดูเกมนี้กันนะครับ เกมที่เรียกว่าเดือดจริงๆครับอุดรยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการเยือนของราชประชาครับ เกมนัดชิงอันดับ 3 ในรอบนี้ครับ เรียกว่า Regional Championship นะครับ แล้วก็ชิงตั๋วขึ้น Thaileague 2ของทั้งสองทีมด้วยนะครับ ตั๋วใบเดียวเท่านั้นครับ ครึ่งแรกครับโอกาสมาก่อนเลยครับราชประชาจากรณชัยลังสิโยครับ ยิงไปติดแนวรับแล้วบอลมัน จะเข้าเสาไกลแต่ว่ามันไม่ตรงกรอบครับ จังหวะนี้ต้องชมคนที่ตามไปบล็อกอย่างวุฒิชัยของอุดรนะครับที่ พอติดแกนิดนึงบอลก็เลย ปลิ้นออกหลังไปครับ ก็มีโอกาสครับทีมเยือน ส่วนเจ้าบ้านจากจังหวะนี้ครับบอลทะลักไปถึงทางคูตินโญ่ครับกดด้วยซ้ายบอลหลุดเสาแรกออกไปครับ จาเดลตอกส้นนะครับให้แก่เพื่อนแล้วบอลไปถึงคูตินโญ่พอดีครับ ยิงหนีบล็อกได้ก็จริงแต่ว่าหลุดกรอบออกไปเจ้าตัวเสียดายเลยครับ แล้วฟรีคิกของมาชูก้านะครับ ในครึ่งแรกเนี่ยทำงานเหมือนกันแต่ว่าหลุดเสาแรกไปครับ แต่มุมก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่น่าจะได้มากๆครับของทีมเยือนสราวุธเกิดศรีครับ วิ่งมาปาแต่ว่ามันเข้าหน้าต่างครับ จังหวะช่วงท้ายครึ่งแรกครับกิติพงศ์ได้มีโอกาสตัดเข้าไปหน้าปากประตูของราชประชายังช่วยกันได้นะครับช่วยสกัดออกมาบอลไม่ถึงจาเดลครับ จาเดลเองก็ครึ่งแรกโอกาสไม่เยอะเท่าไหร่ครับและนี่เป็นอีกครั้งที่เกือบจะได้ของเจ้าบ้านครับ จากทางวุฒิชัยมารมครับมาช้าแต่บอลก็เข้าข้างตะข่ายเหมือนกัน ครึ่งแรก 0-0 ครึ่งหลังเนี่ยโอกาสของราชประชามาเลยครับ ออสการ์ลงมาแทนทางรณชัยครับสปีดจังหวะสุดท้ายครับไม่ทันอนุวัฒน์ผู้รักษาประตู ของอุดรเคลียร์บอลไปก่อน และนี่เป็นจังหวะที่เปิดเข้าไปของชาวินนะครับ ลูกเปิดกึ่งๆจะยิงนะครับบอลมันโค้งออกหลังไปครับ ชาวินนี่ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีบทบาทกับเกมรุกพอสมควรและนี่ครับโอกาสที่ราชประชาจะน่าจะได้มากๆครับออสการ์ไปถึงเสาแรกแล้วเลือกเปิดให้เพื่อนครับไม่ยิงเองแล้วคูตินโญ่แกวิ่งมาเคลียร์บอลไปก่อนไม่งั้นถึงมาชูก้านี่ยุ่งเลยนะครับ ช่วยทีมไม่ได้ครับ จากนั้นชาวินก็ เผาเกมรับของราชประชาแล้วจังหวะนี้ได้ยิงครับ ยิงอย่างสวยเลยครับแต่ว่าผู้รักษาประตูกิติพลปัดออกไปได้ครับบอลกำลังจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับ และนี่เป็นประตูชัยในเกมนี้ครับของจาเดลครับมงเสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับโอ้โหเทคตัวสูงที่สุดคนเดียวครับ ประตูสำคัญมูลค่าสูงสำหรับอุดรยูไนเต็ดในเกมนี้ครับ ถอดเสื้อซะเลยครับทีมงานเพื่อนๆนี่วิ่งมาสะใจเลยครับเป็นประตูปลดล็อกคลายความเครียดแล้ว
เนี่ย
ผู้ตัดสิน
ชู
ใบแดง
ใบเหลืองเลยครับ
แล้วสุดท้ายจบเกมครับกลายเป็นอุดรยูไนเต็ดครับครองความได้เปรียบครับเฉือนชนะราชประชา1-0ในเลขแรกเหลือเลขที่2ครับยังต้องตัดสินกันกับใบ